นี่จ้ะพี่น้องจ๋าวันนี้จะพาพี่น้องมาทำกุ้งชุบแป้งทอดแล้วก็ฮอทดอกชีสยืดนะจ๊ะ นี่ อันนี้อันนี้นี่ก็จะเป็นอ่าแป้งอเนกประสงค์นะคะหรือจะใช้เป็นแป้งทอดกรอบก็ได้นี้เป็นไข่นะคะแล้วนี่ก็เป็นเกล็ด ขนมปังค่ะอ่าเริ่มกันเลยนะคะ อ่า นี่จ้ะ กุ้งจุ่มไปในอ่าไข่นะคะแล้วก็ โปะแป้งไว้นะคะ ในไข่นี่เราจะปรุงรสก็ได้หรือไม่ปรุงก็ได้นะคะปรุงใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ตัดด้วยน้ำตาลก็ได้นะนี่แบบนี้นะคะพี่น้องแล้วก็เอามาอย่างนี้ค่ะ ใส่เกล็ดขนมปังนะคะ นี่ค่ะแบบนี้ นี่ นี่จ้ะ ชุบ โอ้ได้เกล็ดขนมปัง นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำ อ่า ฮอทดอกชีสยืดนะคะอ่าตัวแป้งนี่อิหล่าผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวอัตราส่วนจะขึ้นไว้ให้นะคะ นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นแบบนี้ใหญ่มากนะคะแล้วก็ จุ่มพี่น้อง ชุบด้วยไข่เหมือนกันค่ะ นี่จ้ะ ก็ใส่เกล็ดขนมปังแบบนี้ไป นี่จ้ะกดเข้าไปในในในเนื้อของอ่าแป้งเลยนะคะพี่น้อง อยากได้หนาแบบใดกะตามใจเด้อค่ะ ได้หมด นี่ นี่จ้ะพี่น้องจ้า ตั้งน้ำมันให้มันเดือดได้อพี่น้องเด้อเอาน้ำมันแบบเยอะๆน้ำมันท่วมนะคะ นี่จ้ะเดี๋ยวเราจะเริ่มในการทำกุ้งชุบแป้งทอดก่อนเลยนะคะนี่จ้ะ นี่ จะเริ่มทอด ฮอทดอกชีสยืดจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ กะสีประมาณส่ำนี้นะถ้าทอดโดนอีกก็นี่ก็จะเข้มกว่าไปนะพี่น้องนะเนี่ยจ้ะ ชีสแล้วก็เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขมื้อนี้เฮานี่สิเป็นเกาหลีหรือเฮาสิเป็นฝรั่งดีเนาะแต่หน้านี่บ่ได้เลยนะหน้านี่สิออกแบบว่าอีสานออกแบบ จีนจีนจีนใดจีนจีนลาว นะพี่น้องนะมื้อนี้นี่ลาเฮ็ดอันนี้นะคะ วันนี้มีวิธีทำให้ด้วยนะคะกะเฮ็ดบ่ยากนะคะ เดี๋ยวจะอัพลงให้พร้อมเด้ออ่าเป็นกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ อันนี้นี่เป็นกุ้งอันตะข่ายนะคะ กุ้งเพิ่นใส่ตะข่ายแหละพี่น้องอยู่แมคโครจ้ะอันนี้นี่ โลนึงเนาะโลนึงนี่ประมาณอ่าโลละสามร้อยหน่อยๆนะพี่น้องจ๋าแล้วนี่ก็จะเป็น นี่จ้ะเห็นบ่ไส้กรอกชีสยืดนะพี่น้องจ๋านี่ ชีสยืดอีหล่าเฮ็ดแป้งเองนำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีตัวจิ้มนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้ม น้ำ
จิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่นะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มบ๊วย แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ ชีสนะคะ มาพี่น้องมาเด้อมากินอ่า ของมันของแซ่บนำกันแต่ว่าเฮาสิไปแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้ออีหล่าฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะสำหรับกาแฟ บี เซเว่น เพื่อสุขภาพและรูปร่างนะคะ ใครที่สอบถามเข้ามาว่าอีหล่ากินหลาย เป็นอย่างเจ้าคือโตหน่อยแถเจ้าคือบ่อ้วนนะคะ ในในไลฟ์สดแล้วก็ในคลิปนะคะ จะสอบถามเข้ามาเยอะมากกะแนะนำนะคะ ดื่มกาแฟ บี เซเว่น นี้นะคะ ประจำทุกวันนะคะ พี่น้องย้ำว่าทุกวันนะคะ วันละ หนึ่งถึงสอง ซองเด้อพี่น้องเด้อก่อนอาหารเช้า ถ้าใครที่ดื้อยาหรือว่าธาตุแข็งนะคะ ก็สองซองไปเลยเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งกล่องมีสิบซองสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ โปรโมชั่นแคมเปญที่ลูกค้าจัดหนักจัดเต็มทุกเดือนนะคะ ก็จะเป็นนี่เด้อพี่น้องเด้ออ่า gift set นะคะ กล่องเขียวนะคะ gift set กล่องเขียวซื้อสี่แถมสองนะคะ ในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาท หาสิบหาซองเด้อพี่น้องเด้อส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มเช่นกันนะคะ เอาผู้ใดที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพความดันเบาหวานปวดคอเข่านะคะ ระบบขับถ่ายไม่คงที่แล้วก็เร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวสามารถดื่มกาแฟตัวนี้ได้นะจ๊ะ เอาจวดจ้ะ อันนี้โชว์กันเลยพี่น้องโอ้ย อืม
มันบานหนึ่งวะ
หนู
เจ้าผ่ามันเหรอ
ใช่หนูผ่า รอบก่อนหนูหนูผ่านิดเดียวใช่ไหมมันก็จะเป็นเรียวๆยาวๆ
ปลา
อืม ลามากินได้พี่น้องมากินกินชีสอืม
อืม โอ้ยจ้ามปาน
อืม อืม
อันนี้ใจจี๊ดด้วยไหม
ไม่
ไอ้ยา จิ้มแม่งต้องน้ำจิ้มนี่แหละ
อืม อืม ชีสมันก็จะหอมหอม เค็มเค็มมันมันๆนะป้านะ นี่แหละเฮ็ดแป้งหนาไปจ้ะ อันเดียวอิ่มเลยอันเนี้ย
ใหญ่พวก มันเข้ากับน้ำจิ้มบ๊วยมากกว่า
ก็ใช่ไง ป้าเลยบอกหนูเอาน้ำจิ้มไก่ ดีนะที่บ้านเหลือน้ำจิ้มบ๊วยอยู่ เพราะรอบก่อนเราทำหนึ่งกิโลอ่ะเราจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วย
อืม
อืม เดี๋ยวไงโพส อร่อยค่ะ แม่ๆนะคะ ทำให้ลูกๆน้องๆหลานๆลองกินดูนะคะ
ให้มันเด็กๆชอบไป
อืม ถ้าอยากทำให้มันอร่อยกว่านี้ก็เอาแป้งบางกว่านี้นะคะนี่เดี๋ยวเอาแป้งหลายนะพี่น้องนะ อืม อืม
ชีสก็เยอะโป๊ะ ใส่ไปก็เลย
เกือบแท่งเลย
จนมาแท่งใส่หมดเลย
บ้า
กินชีสแต่ละ
ชอบมากเลยชีสอ่ะ
อืม
อืม ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฮอทดอก ฮอทดอกยังนี่ไม่รู้กัน แพงแพงพี่น้อง อืม ไม่เอาลูกอายไม่เอา อืมอืม ชีสทะลัก จริงๆมันสัมพันธ์ใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เออหนูอ่ะหนูคิดผิดไง จริงๆมันต้องพันใส่กันแล้วกัดมาพร้อมกัน อือหือ
พันเบคอนก็อร่อย เอาไปตำแร่นะ เบคอนพันไส้กรอก ต้องใจเวลาประดิษฐ์ประดอยหน่อย
หนูหรือป้าที่ทำ
มาแล้วครับ
อื้อหือ อร่อยมากเลยชอบ แต่ว่ามันอ้วนนะพี่น้องนะแบบไหนนะ
ไปกินตามร้านมันให้นิดเดียว ไม่มั่น
อื้อหือ กินน้ำมันเนี่ย
กุ้งมันไซส์พอดีเนาะ
อันนี้หนูใช้กุ้งใหญ่ ไซส์ใหญ่สุดในแมคโครอ่ะ
นั่นแหละกำลังดีคือใหญ่กว่านี้มันก็ไม่อร่อยละมันใหญ่ไป
อันเนี้ยเฮ็ดเป็นแพร่ออกสิ่งอะไรในพี่น้องเลยว่าเราทำกรีดแค่นิดเดียวกรีดร่องกลางนิดเดียวก็พอนะคะมันก็จะเรียวยาวๆแบบอ่าคลิปก่อนนะเดี๋ยวขึ้นให้ดูเด้อ
สามตัวกระจุกเร็ว
กินน้ำอารมณ์ไปด้วยอร่อยมาก แต่ข่อยก็ยังอิ่ม อันเดียวข่อยให้ไปคุ้มได้อยู่ อันนี้แหละชื่อ เป็นแท่งใหญ่ไหมพี่น้อง ชีสแท่งใหญ่เลยนะห้าร้อยกว่าบาท เพราะว่าเป็นคนมากินชีสก็เลยซื้อมาทีเดียวเลย หืม ลูกร้อง
มึงก็ร้องแรงไป ใช่
หนูยังไม่ได้กินข้าวเลย แต่มันก็ร้องจริงอ่ะ ไม่อยากกินเหรอลูก มิอายมาเด้อพี่น้องเด้อว่าแม่นลูกคนเด้อจ้ะ อืม <laughs> มีพี่น้อง ผู้หนึ่งคือเพิ่นหวังดีได้พี่น้องนะ สิ่งที่เพิ่นแนะนำมันก็ถูกต้องแหละ แต่ว่าเพิ่นเข้าใจผิดเพิ่นนึกว่าตาม ลูกอีหล่าฮ้องหมายถึง หมายถึงอันลูกที่เป็นคนนะพี่น้องนะ มันก็เลยบอกว่า สงสารเด็กนะคะ ก่อนทำคลิปก็น่าจะทำข้าวให้ให้ให้ลูกกินก่อนนะคะลูกจะได้ไม่ร้องคือเบื้องหน้าก็ไม่รู้ว่าเป็นไงเบื้องหลังแต่สงสารมากเลยค่ะ นะพี่น้องนะนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นแนะนำถูกต้องนะพี่น้องจ้ะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเข้าใจผิดเพิ่นคิดว่าอีหล่าพากินเนี่ย มีลูกแล้วลูกนะที่นี่หมายถึง เป็นลูกหมาเด้อพี่น้องเด้อคือน้องหมาอีหล่าเนี่ยคือก่อนกินน่ะหล่าจะเฮ็ดกินหล่าก็เฮ็ดให้เขากินด้วยกันน่ะมื้อนั้นเป็นอ่าเมนูกุ้งนะปาเนาะ หล่าก็เฮ็ดให้เขากินด้วยกันแยกเขาตั้งหากเขากินเสร็จแล้วบัดที่นี่เนี่ยแต่ว่าลูกหมาเนี่ย เขาติดหลาไหมพี่น้องหลาเลี้ยงคือคนจังซี่นะเขาก็มาติดแต่เวลาเขาเฮ็ดกินเขาก็มานอนเฝ้าอยู่ข้างๆถ้าเมนูไหนที่เขามักโดยเฉพาะกุ้งเขาจะ แต่ก็ควรห้องสินะนั่นล่ะ นี่
แม่งตักกินอย่างช็อกโกแลตหรือวะเฮ้ย
อืมชอบ
มันแนวเดียวกันติวะ
ลอย
โอ้ย
เอาไปให้อันไหม
บอ เจ๊แรง
อุตส่าห์ทำให้ก็กัดไปดูเดี๋ยวจะรู้ว่ามันอร่อยไหมกัดดูกัดคำนึงจะมีชีสยืด
แค่กุ้งสี่ตัวก็ <laughs> ติดคอ
กุ้งใหญ่เนาะ
ไม่ใช่แรง
อ้าว กินทั้งทีมันต้องกินให้คุ้ม
ดูนี่ ใหญ่ว่านิ้วโป้งแล้ว โอ้ย
เวลากลับไปมันจะได้ได้ความเป็นกุ้งไงป้า
จ้า <laughs> จุก
เนี่ยเคี้ยวไปนะพี่น้องนะได้ความเป็นกุ้งชัดเจนเลยนะคะพี่น้องว่าเป็นอ่าเรียกว่าเป็นแป้งชุบแป้งนะคะกุ้ง อร่อย ถ้าทำขายนะคะพี่น้องจ๊ะ ทำเป็นตัวยาวๆนะป้านะกรีดร่องนิดเดียวก็พอนะพี่น้องอันนี้หลายเฮ็ดเนี่ยเป็นแพร่แบบไม่
อืม
แบบที่สองให้เมืองพี่น้อง เวลาเลือกไซส์กุ้งนะคะถ้าจะขายดีนะป้าเนาะ เอาไซส์ใหญ่อย่างนี้ไปเลยค่ะ ขายไม้หนึ่งอย่างเงี้ย กี่บาทดีอะไม่รู้เหมือนกันนะแต่คือมั่นใจว่าคุณภาพอะ ลูกค้าเขาโอเคอยู่แล้วแหละเพราะว่า เมืองนี้พี่น้องอิบๆขนาดนี้ อยู่ร้านอาหารนะคนจะขายเป็นจานนะป้าเนาะ แต่เอาจริงๆซื้อมาเฮ็ดกินดีกว่า
เพราะอย่างนั้นอ่ะญี่ปุ่นไม่ตวงหกสิบเก้าบาทไม่แพงแรง
อืม อืม
เมื่อกินก็มันยังไง
เปิดครัวอีล่าเลยไหมอ่ะ เปิดได้จะได้ยุ่งเฮียนพี่น้อง เราสามารถเปิดขายได้ เพราะว่า แข่งร่างไม่ได้ ประมาณนี้กินเนี่ย เป็นแม่ค้าด้วยค่ะ มาขายเจ้าหันก็อีพออีแม่เนี่ย ตื่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ไปจ่ายตลาดชุดจ่ายตลาดมาธรรมดาได้จ้ะ ดอกกลางแต้มต้องเท่ายันหัวพี่น้อง <laughs> แล้วก็แดงทั้งตัวเลยนะคะยางไปปากแดงเจยเว้ยเป๊บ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 นะมันพี่น้องนะลักษณะแม่ค้า เพิ่นว่าแม่ค้าปักจัดเนาะ เอาไหม
อ๋อก็ติดคอ
รู้แต่ว่ากุ้งแซ่บปะ ฮอทดอกก็แซ่บแต่ว่าโอ้ใหญ่โพด แป้งน้อยมากนะคะเนี่ยที่อยากชุบไปอ่ะ เคลือบไปเฉยนั่นนั้นเป็น เป็นโตเป็นเนื้อกุ้งไหมพี่น้องเอามั้งอ่ะเห็นปะ เห็นไหม เนื้อกุ้งทั้งนั้นนะเนี่ย หรือค่อยกินลูก เออ คืนนี้จะกินหมดไหม
ไม่ เอาไปกินลูก ไม่นึกว่ามันอันนี้ใหญ่ขนาดนั้น
เอาใหญ่จริง
โอ้โห มันไม่ธรรมดา
อื้อหือ น้ำเล็ก เมนูนี่มันแข็งดีนะ
เออมันติดคอนะ
อืม
กินแป๊บมันติดคอกินแป๊บติดคอ
เครื่องสุดท้าย
โอ้หมายว่ากินไปเจ็ดตัว
เหรอโอ้โหอ่ะแล้วแล้วแล้วหางไปไหนอ่ะ
บิ๊กไอไปกินมาแล้ว
อ๋อเหรอ อย่าเอาหางลูกกินมันแก่แล้ว
ไม่เอากูเคี้ยวหมดละ
มีตั้งหลายตัว เอามาไปทำให้ใหม่
กินน้ำจิ้มไก่มันก็ได้อีกอรรถรสหนึ่งมันก็ไม่ค่อย ค่อยอ่ะไม่ค่อยเลี่ยน
อืมมันจัดไงเขามีความเผ็ดขึ้นมา
มันไม่ค่อย ไอ้นู่นมันเลี่ยน
อันนี้เปรี้ยวหวาน
กินเยอะๆเริ่มเลี่ยน
ให้ลูกกินหางกุ้งเด้อเผาแล้ว อืมพี่น้องแซ่บ
อืม
แต่ว่าเต็มที่กินได้แค่นี้จริงค่ะ
โอ้แต่ว่ากินมอสตาร์ดนี้ตายแล้ว จุก
มันใหญ่โพด มันใหญ่หรอกอะ มีความเป็นแป้งด้วยนะปาเนาะ
อืมแป้งเขามันเยอะ
มันด้วยอืม ถึงมันจะไม่ได้อุ้มน้ำมันแต่ว่าคือมันเป็นอะไรที่มัน มัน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 เลี่ยนนะพี่น้องนะ กินหลายมันก็จะเทในห้องนอนบ่ค่อยหลับท้องบ่สำบายท้องนะพี่น้องนะ นี่ล่ะ แล้วก็ มากินแนวใหม่ๆนะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ทิ้งความเป็นอีหล่าก็คือบ่ทิ้งกุ้งนะพี่น้องเพราะว่าตามมากินกุ้งนะพี่น้องต้องเข้าใจกันนะคะนั่นแหละก็ไม่กินส้มตำนะคะวันนี้ใจอยากพี่น้อง ก็เลยทำกุ้งชุบแป้งทอดแล้วก็ ฮอทดอกชีสนะคะ
ไมโครโฟน
อืม หัดกัดปุ๊บนี่พี่น้องชีสยาวชีสจ้ะ
ไมโครโฟนยาวเป็น
นั่นแหละพี่น้องเอามานำเสนอให้พี่น้องเมืองนะอ่าหวังว่า ถ้าเด็กๆนะถ้าเด็กๆเห็นอ่ะอีหลาคิดว่าเด็กๆจะมากินนะพี่น้องจ๊ะอ่าคุณแม่ก็ลองทำเป็นกุ้งชุบแป้งทอดเอาเอากุ้งตัวเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะเด็กจะได้กินแบบ
อันนี้กินยากไปหน่อยชิ้นใหญ่
มันจะได้กินง่ายๆนะคะอร่อยนะคะกินกับข้าวก็อร่อยด้วยพี่น้องเด้อ คุณแม่ก็ลองไปทำให้น้องๆกินดูนะคะลูกๆกินดูนะคะเอาก่อนที่จากกันไปเด้อค่ะเด้อฝากไปด้วยแล้วกันค่ะผลิตภัณฑ์ กาแฟ บี เซเว่น เพื่อสุขภาพและรูปร่างที่ใครๆก็ทักแชทแล้วก็คอมเมนต์มาถามว่า เจ้ากินอีหยังเอาถามเลยเจ้ามีเคล็ดลับหยังเป็นหยังเจ้ากินหลายเจ้าคือบ่อ้วนเจ้าคือผู้น้อยแท้เอ้า จริงๆเลยนะคะอิหล่าดื่มกาแฟตัวนี้นะคะอิหล่าดื่มวันละหกซองพี่น้องเช้าสองเที่ยงสองแล้วก็มื้อเย็นอีกสองนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับใครที่แบบว่าเป็นคนกินเยอะแบบอิหล่าพากินแล้วก็เป็นคนที่ดื้อยาธาตุแข็งนะคะพี่น้องจ๋าไปเลยค่ะสองซองก่อนอาหารเช้าเด้อพี่น้องเด้อเร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวแล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพอ่าไม่ว่าจะเป็นความดันเป็นเบาหวานนะคะเพราะว่าช่วยลดน้ำตาลในเลือดลดไขมันนะคะพี่น้องจ๋ากาแฟตัวนี้ช่วยได้นะคะความอ่าความดันเบาหวานแล้วก็ระบบขับถ่ายคอเข่านอนบ่ค่อยสลับได้พี่น้องปวดหัวไมเกรนอย่างนี้อันนี้ก็ช่วยได้จากพี่น้องจ๋าหนึ่งกล่องมีสิบซองสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะโปรโมชั่นพิเศษได้พี่น้องเด้อ นี่ gift set กล่องเขียวนะคะพี่น้องจ๋าซื้อสี่แถมสอง ห้าสิบห้าซองเลยค่ะเก้าร้อยเก้าสิบบาทได้พี่น้องเด้อเก็บปลายทางก็ได้โอนเงินก็ได้นะคะ ฟรีเด้อพี่น้องค่ะส่งฟรีเด้อไม่มีบวกเพิ่มปลายทางด้วยนะคะอ่าทดลองดื่มหนึ่งกล่องสองร้อยสิบบาทสองกล่องนะคะสองถึงสามกล่อง แถมเป๋าผ้าเด้อพี่น้องเด้อก็ใครสนใจก็ทักแชทมาสอบถามหรือข้อมูลต่างๆก่อนสั่งซื้อได้นะคะอีหล่าจะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่หน้าจอเป็นไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะคะสำหรับคลิปนี้อีหล่าพากินกับสามีไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า